สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีตอนเย็นๆค่ำๆนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ โตโยต้า แคมรี่ สองจุดห้า กันบ้างนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรถสีน้ำตาลนะครับ แต่ในเล่มลงเป็นสีเทานะ สองพันห้าร้อย ซีซี สองร้อยเก้า แรงม้านะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน นะครับ ราคาเปิดจำหน่ายเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ตัวนี้ กทเจ็ด กสเก้าสี่เก้า นะครับผม มาดูไฟด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ นี่สวยงามนะ ไฟด้านหน้าสวยงาม ไฟเลี้ยว ไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีอยู่ สองจุดนะครับผม ดูกระกระจังด้านหน้าก่อนกันชนสวยงาม ที่มีต้องเก็บงานให้นะครับ ก็คือจะมีในส่วนของ กันชนด้านหน้านะ ที่ต้องเก็บงานให้นะอ่ะรวมไปถึงตัวนี้ด้วย แซมให้ดูก่อน กระจกมองข้าง นะครับผม มาดูเครื่องยนต์กันนิดนึง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สองร้อยเก้า แรงม้า ฝากระโปรง ฝาเดิมๆนะครับผม ตัวนี้ฝาเดิมๆเลย นะ ดู น็อตฝากระโปรงนะครับ นี่สวยงามอยู่ ยังสวยงามอยู่นะครับผม น็อตแก้มก็สวยงามนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับตัว L ด้านใน นี่จะอยู่ด้านนี้ นี่ครับตัว L นะครับ น็อตแก้มสวยอยู่นะ ตัว แปด แอล ฮะ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้อยู่ครบๆเลยนะครับ นี่ น็อตไฟหน้านะครับ สวยอยู่ ครับ เนี่ยน็อตไฟหน้าสวยอยู่ พวกนี้ก็ยังครบๆนะ ตัวยึดกับตัวในส่วนของตัวกระจังหน้านะ สวยงาม เสียงเครื่องยนต์นะครับ เดิมๆน็อตไฟหน้านะ นี่สวยงามอยู่ ดูตัว อาร์ นี่คมๆชัดๆนะครับน็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงหน้านะ แปด อาร์ นี่ก็ยังอยู่นี่นะครับ เอส อาร์ เคอยู่ครบนะ อันนี้หน้าเดิมๆนะครับ ฝาเดิมๆ แต่ว่าต้องมีการเคลมในส่วนของ กันชนด้านหน้านะ ที่แซมบอกเนี่ย ตรงนี้ก็มี นะครับ แต่ว่าเราเคลมทั้งชิ้นนะ ลองปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง นะ ฝากระโปรงหน้า สวยงามนะ ไม่มีรอยหินดงหินดีดนะครับผม นะ ยางตัวนี้เป็นยางของมิชลินนะครับ ตัวนี้ยางมิชลินนะครับผม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ปีอ่าสัปดาห์ที่ สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้ ยางขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ สองสามห้าทับสี่ห้า นะ ถ้าเป็นตัว สองจุดห้า ตัวนี้จะได้ในส่วนของตัว นี่นะครับ หลังคาซันรูฟ นะครับ รถเป็นสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล แต่ว่าในเล่มเนี่ยลงเป็นสีเทานะ ภาษี ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะมีเตือนจุดอับนี้ด้วย นี่ก็กระพริบเป็นไฟสีส้มๆนะครับผม ภายในเป็นสีครีมนะครับ หรือว่าสีเบจดูสว่างตานะครับ ดูทำให้ภายในดูโล่งดูโปร่ง แต่ว่าต้องดูแลกันนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะเลอะค่อนข้างง่ายนะ เราจะเห็นชัดนะครับ ดูคอนโซลก็เป็นสีน้ำตาล เอ้ยไม่สีครีม นะครับ ตัดกับนี่เหมือนลายไม้ สีออกน้ำตาลสวยงามนะครับ หน้าจอก็เป็นระบบ ทัชสกรีนนะครับผม สวยงามนะครับผม นี่แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มาพร้อมกับตัว ออโต้โฮนะครับ เวลาติดไฟแดงเนี่ย เราก็ ปล่อยเบรกได้เลยที่เท้านะครับผม แต่เงื่อนไขคือเราต้องคาด belt นะ ถึงจะทำงานนะครับ อันนี้เบรกมือไฟฟ้า นี่ก็เป็นโหมดประหยัดน้ำมัน Eco Mode โหมดขับธรรมดา แล้วก็โหมดซิ่ง โหมดเฟี้ยวๆบนถนนโล่งๆนะครับ ต้องการแซง นะ นี่ อันนี้เป็นสลูปจริงๆมันจะมีม่านปิดนะ เดี๋ยวแซมเปิดให้ดูนะครับผม เบาะหนังก็ยังสวยอยู่นะ ฝั่งคนขับก็คือมีเล่นลายด้วย มีแถบสีออกน้ำตาลช็อกโกแลตอยู่นะ ด้านทงด้านท้ายสวยอยู่นะครับ นี่ฝั่งคนนั่งตอนหลังบ้างนะครับ นี่ แอร์ตอนหลังนะครับ ตรงนี้ทำความสะอาดได้นะครับผม ตรงนี้ก็มีเล่นลายเหมือนกัน เหมือนกับเบาะคนนั่งด้านซ้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับ ผ้าหลังคายังดูสะอาดตาอยู่นะครับผม รถมันจอดในที่แคบนิดนึงนะแซมเลยไม่ได้ขยับนะครับผม เพราะว่า เผอิญคันนี้ กุญแจเขาเก็บแล้ว แต่ว่าคันนี้ติดจองแล้ว คันนี้ติดจองแล้วนะครับ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน ติดจองแล้ว ขายราคาเท่ากันนะ ด้านท้ายนี่มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ ตำแหน่งนะครับผม นี่ จะมี สี่ ตำแหน่งด้านนี้นะ แล้วก็ด้านท้าย จะมีไฟตัดหมอกหลังด้วย จะอยู่ฝั่งขวานะ เดี๋ยวแซมพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวเราลองย้ายกันไปก่อนนะ นี่ ตัดหมอกหลังจะอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่ อันนี้คือตัดหมอกหลังเนี่ยอันนี้คือตัดหมอกหลังนะครับผมตัดหมอกหลัง แซมปิดให้ดู ปึ๊บ นี่ครับพอเราตัด อ่าปิดตัดหมอกหลังแล้วเนี่ยหายไปละ นะครับผม ถือว่ายังสวยอยู่นะครับสีน้ำตาลนะครับผมเผื่อใครหารถสีน้ำตาลอยู่ก็ขออนุญาตนำเสนอเป็นคันนี้เป็นทางเลือกนะครับผม แผงข้างตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับหรือว่าสี piano black มาตรวจสอบสำเนาเล่มกันหน่อยดีกว่า สองพันสิบแปด นะครับสองร้อยเก้าแรงม้า นะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับผม นี่นะ มาดูในส่วนของตัว หลังคากันบ้างนี่มันก็มีม่านปิดเดี๋ยวแซมขออนุญาต ขยายหน่อยอ่ะ นี่ครับมันก็มีม่านปิดปุ๊บ เราก็กดเปิดได้นี่กดตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะทำงานอ่า เวลาออกทางจังหวัดอากาศดีๆเย็นสบายก็เปิดได้อ่ะปิด ปึ๊บนะครับผม นี่ มา ปิดม่านกันปึ๊บจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะ นี่หน้าจอ มาพร้อมกับ ตัว นี่กล้องหลังถอยเรียบร้อยแล้ว นะครับผมมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมีม่านด้านหลังด้วยอันนี้แซมเข้า เกียร์ อาร์ อยู่นะม่านมันจะเปิด พอเรา ปิด นี่ม่านมันจะ ปิดให้แบบอัตโนมัติ เข้าเกียร์ อาร์ ใหม่ ปึ๊บ มาม่านมันก็จะปรับลงอัตโนมัติให้ นะครับผม กระจกเป็นแบบตัดแสงนะครับเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับผม นี่ สวยงามอยู่ มีที่ชาร์จด้วยนี่ครับ ปลั๊กเบิกสิบสองโวลต์ไว้เชื่อมต่อกล้อง กล้องบันทึกหน้านะครับผมตัวนี้ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไป นะครับผมตัวนี้ นะครับ ไอ้ปุ่มนี้ ที่ตกใจนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นตัว แรงดันลมยางที่มันอ่อนนะมันเตือน นะเดี๋ยวแซมให้ดู ปึ๊บ นี่ นี่ครับมันเตือนละแรงดันลมยางอ่อนต้องเติมพอเราเติมครบเนี่ยเซ็นเซอร์วัดลมยางก็จะไม่ไม่แจ้งเตือนละ เนี่ยครับมันจะแจ้งแบบนี้เลยละเอียดเลยเนี่ยครับเห็นไหมครับ สิบแปดล้อหน้าซ้าย สิบเจ็ดจุดห้า ขวานะครับ มันอ่อนละเราต้องเติมประมาณสามสิบสี่ตามที่ เขาแจ้งเอาไว้นะครับผม นี่ นี่เวลาเราดูแรงดันลมยางก็ดูด้านนี้โทษนะครับ อ่านี่ นี่ครับวิธีดูแรงดันลมยางเราก็ดูด้านนี้เนาะนะครับผม อย่างคันนี้ก็อยู่ประมาณ สามสิบห้า สามสิบห้า นะ น็อตเนิร์ดแก้มก็สวยอยู่นะครับผม นะสวยอยู่ ก็ขออนุญาตแนะนำเป็นอีกทางเลือกอีกอีกหนึ่งคันนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้แคมรี่ปรับราคาลงมานะแซมก็เลยจะถ่ายแคมรี่เยอะนิดนึง ปี สิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหกพัน นะครับ ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะ ใครสนใจก็เข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์เลยนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ